สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแล้ว
วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหกสี่ เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติผู่ตง นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีนใช้เวลาบินประมาณ สามชั่วโมง ห้าสิบ นาที นายหลิวเจี้ยน เอกอัครราชทูตกรมเอเชียตะวันตกและแอฟริกาเหนือ กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน และอดีตเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นางหม่าอิงฮุย รองอธิบดีสำนักงานการต่างประเทศนครเซี่ยงไฮ้ นายฉัตรชัยวิริยเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางสาวปรีณัฐอภิรัตน์ กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ผู้ช่วยฝ่ายทหารบก ฝ่ายทหารเรือ และฝ่ายทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมผู่ตง แชงกรีล่า เซี่ยงไฮ้ ซึ่งสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้จัดถวายเป็นที่ประทับ นครเซี่ยงไฮ้ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกบริเวณตอนกลางของจีน เป็นเขตปกครองพิเศษแบบมหานคร เช่นเดียวกับกรุงปักกิ่ง นครเทียนจิน และนครฉงชิ่ง ตั้งอยู่บนปากแม่น้ำแยงซี แม่น้ำที่ยาวที่สุดในจีนและเอเชีย นครเซี่ยงไฮ้จึงเป็นเมืองท่าทางการค้าที่สำคัญ และมีความมั่งคั่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองมากในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ประเทศตะวันตกเช่นสหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส เข้ามามีอิทธิพล ทำให้นครเซี่ยงไฮ้กลายเป็นเมืองท่าการค้านานาชาติ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระยะ ห้า ปี ฉบับที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นครเซี่ยงไฮ้มีเป้าหมายมุ่งพัฒนาเป็น ห้า ศูนย์กลางของโลกในด้านเศรษฐกิจ การค้า การเงิน การขนส่ง วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เน้นการพัฒนาอุตสาหกรรม สาม หลักได้แก่ เซมิคอนดักเตอร์ ยาชีวภาพ และปัญญาประดิษฐ์ ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความใกล้ชิดและร่วมมือกันในหลายด้าน มีการแลกเปลี่ยนการเยือนทุกระดับอยู่เสมอ รวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบรมวงศานุวงศ์ไทย ได้ช่วยสร้างเสริมมิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา สิบนาฬิกาแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง ในการนี้มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกรวม สองพันเก้าสิบหก คน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมีพันธกิจหลักและยุทธศาสตร์ที่มุ่งพัฒนาชุมชนท้องถิ่นตามแนวคิดพันธกิจสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกับสังคม เน้นบูรณาการพันธกิจของมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสร้างบัณฑิตและพัฒนากำลังคนทุกช่วงวัยรองรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้มีสมรรถนะสอดคล้องกับความต้องการตลาดแรงงานใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเป็นกลไกพัฒนา soft skill ใช้งานวิจัยสร้างองค์ความรู้น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่นให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงโลกยุคใหม่ ตลอดจนสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนให้กับท้องถิ่นจังหวัดและประเทศ จากนั้นมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการศึกษาแก่พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตามมติของสภามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นสถาบันอุดมศึกษาเชิงยุทธศาสตร์กลุ่มการพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ ใช้กระบวนการวิศวกรสังคมส่งเสริมพัฒนา soft skill ผลิตบัณฑิตและสร้างโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาการและวิชาชีพผลิตครูคุณภาพหลักสูตร ห้า ปีแห่งเดียวในประเทศไทยได้รับรางวัลเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากมูลนิธิเพื่อสังคมไทยประเภทรางวัลองค์กรดีเด่นแห่งปี ต่อจากนั้นมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิหนึ่งคนตามมติของสภามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดและมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดรวม แปดร้อยแปดสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเน้นกระจายโอกาสทางการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตเสริมสร้างความเข้มแข็งตามศาสตร์พระราชาผลิตบัณฑิตให้มีทัศนคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ในปีนี้มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาวิทยาลัยที่ดำเนินงานเพื่อสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่สี่ด้านการศึกษาที่มีคุณภาพเป็นอันดับสองของมหาวิทยาลัยราชภัฏสามสิบแปดแห่ง นอกจากนี้ยังได้รับการพิจารณาแบ่งส่วนราชการเพื่อเป็นต้นแบบพลิกโฉมมหาวิทยาลัยตามนโยบายจัดการศึกษารูปแบบใหม่ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลนาวังเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลนาวังเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู โอกาสนี้เป็นประธานมอบรถยนต์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้แก่โรงพยาบาล จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานเปิดศูนย์บริการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์และเยี่ยมชมการดำเนินงานส่วนต่างๆของโรงพยาบาลอาทิรมณียสถานพื้นที่สีเขียวเพื่อให้ผู้ป่วยได้ใช้ผ่อนคลายและพักผ่อนระหว่างอยู่โรงพยาบาล นิทรรศการสรุปผลการดำเนินงานศูนย์ผ่าตัดตาต้อกระจก การบริการการแพทย์ปฐมภูมิที่ลานชานเรือนและเยี่ยมผู้ป่วยใน ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินการโรงพยาบาลนาวังเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียงเปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด แห่งของโรงพยาบาลตามโครงการพัฒนาโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อเป็นโรงพยาบาลชุมชนอย่างแท้จริงจัดระบบให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของร่วมบริหารจัดการร่วมดูแลรับผิดชอบและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาล ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปเยี่ยมบ้านของนายวิเชียรศรีมุงคุณตำบลนาเหล่าอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นผู้ป่วยและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลตามโครงการต่อบ้านเติมสุขเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงบ้านของผู้พิการผู้ด้อยโอกาสมีกลุ่มประชาชนจิตอาสาต่อบ้านเติมสุขในพื้นที่อำเภอนาวังมาช่วยต่อเติมซ่อมแซมบ้านให้โดยไม่คิดค่าตอบแทน องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรธานี วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะกรรมการไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ที่เรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน ยี่สิบ ปีปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนสถานพยาบาลของเรือนจำรักษาด้านสุขภาพจิตมีการคัดกรองสุขภาพจิตให้กับผู้ต้องขังแรกรับ ปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตและจิตเวช แปดสิบ คนได้รับการดูแลรักษาครบทุกรายด้วยกิจกรรมศิลปะบำบัดศาสนบำบัดและอาชีวบำบัด นอกจากนี้ยังประสานหน่วยงานปกครองเพื่อเตรียมพื้นที่ในชุมชนเมื่อผู้ต้องขังจิตเวชพ้นโทษจัดกิจกรรมบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังติดยาเสพติดในเรือนจำเพื่อคืนคนดีแก่สังคมพร้อมเริ่มต้นใหม่ จากนั้นองคมนตรีไปที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สามร้อยยี่สิบสาม เตียงและเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพูมีห้องราชทัณฑ์ปันสุขรับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อและมีบริการตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine เพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพมีแพทย์และแพทย์เฉพาะทางวินิจฉัยและตรวจรักษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาทันท่วงทีเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการรักษา
ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมเรือนจำจังหวัดหนองคายควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน ยี่สิบ ปีปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนมีโรงพยาบาลหนองคายเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายดูแลสุขภาพผู้ต้องขังมีแพทย์ตรวจรักษาโรคทั่วไปและทันตกรรมสัปดาห์ละหนึ่งครั้งด้านสุขภาพจิตมีการคัดกรองหากพบผู้ต้องขังที่มีปัญหาจิตเวชจะส่งตัวรักษาทุกรายมีการประเมินและการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวพ้นโทษ ผู้ต้องขังหญิงได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกมีห้องแม่และเด็กมีโรงพยาบาลเครือข่ายดูแลรับฝากครรภ์ตรวจสุขภาพแม่และเด็กหลังคลอด ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะไปโรงพยาบาลหนองคายเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สี่ร้อยยี่สิบ เตียงอีกทั้งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำจังหวัดหนองคายรับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อ ซึ่งที่ตั้งห่างจากเรือนจำจังหวัดหนองคายเพียง สองกิโลเมตร หกร้อย เมตรมีการออกหน่วยให้บริการเวชศาสตร์ครอบครัวหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ตรวจรักษาผ่าน telemedicine ด้านจิตเวชสองครั้งต่อเดือน กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี หนึ่งครั้งต่อเดือน บริการทันตกรรมหนึ่งครั้งต่อเดือน มีห้องราชทัณฑ์ปันสุขสำหรับรักษาผู้ต้องขังป่วยเป็นโรคทั่วไป และห้องแยกโรคปันสุขสำหรับรักษาผู้ต้องขังป่วยเป็นโรคติดต่อร้ายแรงแยกออกจากผู้ป่วยทั่วไป เพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย จากนั้นองคมนตรีและคณะไปตรวจเยี่ยมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี มีอำนาจรับเด็กและเยาวชนที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพู เลย และหนองคาย ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนที่อยู่ในความควบคุม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ภายในมีพื้นที่แยกกักโรคและห้องพยาบาลให้การดูแลสุขภาพเด็กและเยาวชนมีโรงพยาบาลอุดรธานีเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายตรวจสุขภาพทั่วไป มีการคัดกรอง พบเด็กและเยาวชนที่มีปัญหาทางจิตเวชเจ็ดคน และได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง มีการตรวจสารเสพติดในเด็กและเยาวชนที่รับตัวใหม่ทุกคน หากพบสารเสพติดจะเข้าสู่การแก้ไขบำบัดฟื้นฟูต่อไป องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงและหน่วยการร่วมสนับสนุนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะการธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อมอบนโยบายและหลักการทำงานของมูลนิธิโครงการหลวงตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้บรรลุเป้าหมายสำคัญคือความเข้มแข็งการพึ่งพาตนเองของประชาชนในพื้นที่และความมั่นคงของประเทศ วันนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานผลการดำเนินงานได้แก่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่คาดหมายลักษณะอากาศให้ทุกพื้นที่เตรียมแผนเผชิญเหตุและบริหารจัดการการเกษตรอย่างเหมาะสมในช่วงที่มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ศูนย์เตือนการระบาดศัตรูพืชบนพื้นที่สูงแนะนำให้เกษตรกรหมั่นสำรวจแปลง สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงสานต่อความร่วมมือทางวิชาการกับนานาชาติเตรียมจัดงานสัมมนาและจัด International Workshop ศูนย์ปฏิบัติการพัฒนาที่ดินโครงการหลวงส่งเสริมการใช้ปุ๋ยพืชสดฟื้นฟูและป้องกันการชะล้างพังทลายของดินด้วยหญ้าแฝก สำนักงานปปส.ภาค ห้า สนับสนุนทุนประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดตามแนวทางโครงการหลวงขับเคลื่อนกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ภายใต้แนวคิดสืบสานงานโครงการหลวงป้องกันยาเสพติดเพื่อเป็นทางเลือกในกลุ่มเยาวชนประกอบอาชีพได้ในอนาคต